เนาะ แบบสูตรเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะพี่น้อง ตำปลาตำปลามุนๆเนี่ยแล้วก็ใส่มะเขือลงไป โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็ปรุงรส เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะป่นมะเขือ หรือว่าซุปมะเขือแหละเมี่ยนมะเขือบ้านเราเอิ้นเนาะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เนาะ สีสันเป็นตาแซ่บหลายเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องของบ่าวเจมส์ในยามเช้าๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกิน ในยามเช้าๆเนาะเฮ็ดกินมะเขือเมี่ยนมะเขือ เมี่ยงมะเขือแม่นบ่เมี่ยงมะเขือ เมี่ยนมะเขือหรือว่าป่นมะเขือเนาะพี่น้อง ใส่ปลา ปลาดุก เนาะมะเขือก็ได้ บ่เห็นเนาะ เขือก็หลายเติบอยู่ เฮ็ดกินอาหารเช้าของมื้อนี้ว่าซั่นซะ แม่ครัวยังเฮ็ดอยู่เนาะ ใส่ปลาเนาะ ตำปลาก่อน ตอนนี้ อาจสิบ่เห็นไปได้พี่น้อง เป็น ขั่วเนาะ ป่นมะเขือก็ได้ โอ้ห้องก็รกหลายเนาะ ขอขออภัยนำพี่น้องเนาะหลายๆ ห้องก็รกพิลึก ใส่มะเขือเนาะทีนี้ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือมะเขือ ใส่เบิดแล้วบ่ เห็นอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวเตรียมสิไล่ให้เบิ่งเนาะ เนาะ แบบสูตรเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะพี่น้อง ตำปลาตำปลามุนๆเนี่ยแล้วก็ใส่มะเขือลงไป พริกคือบ่ใส่เบิดเลย บ่ คือบ่ใส่เบิดเลยบักพริกวะ
ย้านมันผิด
เมี่ยนเบิดโลด
อิหยังแบบนี้
เนาะ แล้ว ใส่ผงนัวเนาะพี่น้องวันนี้ ซึบ อ้ออยากนัวน้อยใส่น้อยอยากนัวหลายใส่หลายเนาะผงนัวก็ได้ ใส่น้ำปลา ตำตำตำต่อเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่ต้น <coughs> ใส่หัวหอมเนาะนี่เนาะ หัวหอม ต้นหอม นี่เนาะ ใส่พริกต่อเนาะบัดนี้ เพิ่มน้ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งน้ำบ่หลายปานใด โอ้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเฮ็ดกินแบบง่ายๆเนาะ เรียบร้อยซีมมาซั่นแม่บ้านว่าซีม จะได้แซ่บบ่ ยังคิดอยู่เนาะโอ้ เผ็ดว่าซั่น เฮ็ดเองเผ็ดเองกินเองเนาะ ใส่หยังต่อบัดนี้เนาะ
ใส่เกียร์
ใส่เกลือบ่แม่นน้ำปลาบ่แม่นน้ำตาลบ่นะ
เกียร์เกียร์
โอ้ยใส่หลายเกลือแม่นน้อยนะ โอ้ยเลยโขงซะเนาะ แยมดูแยมกล้องดูโอ้ โชว์สองนิ้วนำโชว์โอ้ โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็คือแบบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะป่นมะเขือ หรือว่าซุปมะเขือแหละเมี่ยนมะเขือบ้านเราเอิ้นเนาะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้เนาะ สีสันเป็นตาแซ่บหลายเนาะ ก็ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ อาจสิบ่ยาวปานใดเนาะโอเคก็เฮ็ดเป็นแบบ คลิป สั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ในการแบบว่า เฮ็ดกินว่าซั่นซะเนาะพอดีบ่เจียงก็บ่มีคอนทอกคอนเทนต์หยังเนาะพี่น้อง ก็จะแบบว่า ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะแบบว่าแนวกินแนวอยากหรือว่า กินข้าวแบบอาหารใหม่ๆก็เออถ่ายลงไปเรื่อยเนาะ เพราะว่าบ่มีคอนเทนต์ที่ถ่ายลงนะเนาะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง และถ้าคลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดบ่เจ็บก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ บ่เจ็บขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันในคลิปต่อไปเนาะ อ่าสวัสดีเนาะ